กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะครั้นี้นะครับเราจะมาทำในส่วนของปืนปากกาเวอร์ชัน bb gun นะครับผมนะซึ่ง ในส่วนของข้อมูลของตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตไม่อนุญาตให้เอ่อไม่เอาไปใช้ในส่วนของทางที่ผิดนะครับผมนะอย่างเช่นในการทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ยเสียหายหรือในการทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บนะครับผมนะทางผมเนี่ยไม่อนุญาตให้ทำแบบนั้นนะครับผมนะ โอเคซึ่งปากกาที่เราจะมาใช้กันเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของปากกานี้เลยนะครับผมนะซึ่งแต่ปากกาที่ผมว่าไปเนี่ยมันจะเป็นปากกาที่เป็นแบบ ประมาณแบบนี้นะครับผมนะเนี่ยนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของสปริงนะครับผมนะ สปริงสองสปริงนี้เลย ซึ่งสปริงเนี่ยผมจะนำมานำมาใช้เนี่ยจะเป็นในส่วนของสปริงปากกาที่เอ่อเขียนเขียนแล้วหมึกหมดแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคล่ะการขั้นตอนต่อมาเลยก็คือ นี้ ซึ่งเอ่อแบบอันเนี้ยมันจะช่วยให้แบบ ดินสอเนี่ยที่มันจะช่วยให้ดินสอส่วนใหญ่เนี่ยมันจะแบบพอใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะจับได้กระชับมากขึ้นนะครับผมนะสำหรับอันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันเรียกว่าอะไรนะครับผมนะขออภัยครับ ต่อมาคือ กระสุน bb gun นะครับผมนะ พูดถึงกระสุน bb gun โอเคต่อมานะครับผมนะก็คือในส่วนของกระสุนที่เราจะใช้กันนะครับผมซึ่งกระสุนที่เราจะควรจะใช้กันเนี่ยก็คือ ใช่ครับผม อันนี้เผื่อใครยังไม่เห็นได้ไม่ชัดเจนมากนะนะครับผมนะ ลูกเหล็กเลยครับผม ฮัลโหล
นี่ปืนอันนั้นมันอันตรายนะ
ไม่อนุญาตให้ใช้หรือ
เย็บเพราะฉะนั้นวางลงนะ
อ๋อโอเคโอเค กลัวว่าพลังอานุภาพมันจะทำลายล้างมากเกินไปใช่ไหม
อืมทำนองนั้นแหละ
อ่าโอเคโอเค เข้าใจเข้าใจแล้ว
อ๋อใช่มันยิงนิวเคลียร์ได้ด้วย
ฮะยิงระเบิดนิวเคลียร์ได้ด้วยเหรอกระสุนนี่เนี่ย
เย็บ
จริงดิเอานะครับผมนะก็กระสุนที่เราจะใช้กันเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ ตามนั้นเลยนะครับผมนะซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็จะง่ายๆนะครับผมนะก็คือการเอาในส่วนของ ตัวนี้เนี่ยเอาออกมาก่อนนะครับผมนะ เอามาก่อน ปุ๊บ ซึ่งวิธีการเอานำออกมานะครับผมนะหาอะไรก็ได้นะครับผมนะมากดๆตรงนี้นะครับผมนะ ต่อมาให้เรานั้นนำ ในส่วนของไส้ปากกาเอาออกมาก่อนแล้วก็เอาสปริงข้างในเนี่ยเอาใส่ไว้อันนึงคืองี้ครับผม เอ่อปากกาของผมที่ใช้ที่ใช้ในวันนี้นะครับผมนะจะเป็นในส่วนของแบบ คือสปริงที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันจะเป็นสปริงแบบยาวแบบนี้นะครับผมนะซึ่งตอนที่แบบขดกันแล้วมันจะเป็นแบบประมาณนี้อะไรของน้องนั้นนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมนะให้เอาสปริงอันที่สองตามไปด้วยนะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเอาปากกาเนี่ย หัวปากกาเนี่ย เข้าไปในรูของสปริงอันที่สองนะครับผมนะแล้วก็ดันเข้าไปครับผม หลังจากเอ่อใช่ครับผมลืมบอก พยายามให้ปากกาพยายามให้หัวปากกาเนี่ยอยู่ในรูของสปริงให้ได้นะครับผมนะ ต่อมาก็คือการปิดด้วยอันนี้นะครับผมนะ โอเค เมื่อได้มาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ของท่านใดที่ไม่สามารถที่จะกดแบบนี้ได้นะครับผมนะก็แปลว่าเอ่อมัน limit แล้วอะไรตรงนั้นนะครับผมนะแบบลองเอาสปริงออกสักเส้นหนึ่งนะครับผมนะ หลังจากนั้นนะครับผมนะก็ เดี๋ยวกระสุนแป๊บหนึ่งโอเคส่วนวิธีบรรจุกระสุนนะครับผมนะให้เราเนี่ย นำกระสุน bb gun นะครับผมนะใส่เข้าไปในรูตรงนี้ ปุ๊บ กดปากรู นิดนึงนะครับผมนะพยายามให้กระสุน bb gun อยู่ตรงนี้นะครับผมนะหลังจากนั้นกดปากกานี้แล้วเสียบเข้าไปนี้ ถ้าทำแบบนี้ก็เท่ากับว่าพร้อมยิงนะครับผมนะ ตอนยิงให้ทำการกดในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะมันจะผลักดันลูกกระสุนออกไปข้างหน้านะครับผมนะ โอเค และนี่คือเป้าของเรานะครับผมนะ เอาละมาเริ่มกันเลยด้วยความที่ปืนกระบอกนี้นะครับผมนะเรียกว่าปืนนี้หรือเปล่าด้วยความที่ในส่วนของปืนปากกาเวอร์ชัน bb gun กระบอกนี้นะครับมีความแม่นยำที่ต่ำมากๆนะครับผมนะข้อแนะนำครับผมว่าให้เราเนี่ยยิงในระดับนอนนะครับผมนะยิงในแนวนอนนะเท่านั้นนะครับผมนะ อ๋อใช่ครับคำแนะนำต่อมานะครับผมนะก็คือ พยายามอย่าไปกดตรงนี้มากนะครับผมนะถ้าหากว่าปรากฏมากเนี่ยมันจะทำให้ปืนเนี่ยยิงไม่ออกนะครับผมนะ เอาเลยจะยิงมาได้สามสองหนึ่งอ๋อใช่ฮะลืมบอกถ้าผมถ้าผมยิงไปแล้วเนี่ย แล้วตัวเป้าตรงนี้เนี่ยมันกระเด็นเนี่ยเท่ากับว่า ปืนกระบอกนี้เนี่ย เป็นปืนที่แรงมากๆนะครับผมนะสามสองหนึ่ง เห็นไหมนะครับมันแรงมากๆเลยนะครับผมโอเคก็จบ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมนะสำหรับในเรื่องของปืนปากกาเวอร์ชัน bb gun นะครับผมนะคิดเห็นไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไซโยนาระครับผม ขึ้นไปครับผม